ไอ้วิทย์
ยัง
ตื่นเช้ามาจะบ่คิดสิเฮ็ดอีหยังเลยบ่
เอาแล้วตัวเสียเฮ็ดหยัง
ล้างถ้วยนั่นเด้
เฮ้ยเฮ้ย เพีย
จ้าพ่อ
มานั่งมานอนอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะลูก แม่บอกให้ไปล้างถ้วยล้างชามไม่ใช่เหรอ รออะไรอยู่อ่ะ
รอพ่อไง
เฮ้ย
อ้าย
เนี่ย
คันมึงสิใส่ขาดปานนั้นน่ะมึง มึงบ่ต้องใส่ก็ได้มั้งอ้าย
หญิง
อีหยังนั่น
มีคนเขาว่าเฮาขายของตั้งหลายปี บ่เห็นว่าได้อีหยังว่าซั่น โอ้ดูถูกจุมเฮาโพดเนาะ
อ้าวแล้วเขาเว้าถือบ่หลายวิทย์
ถูก
เย้ วิทย์
ยัง
จะมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
มาแต่เฮียนหมู่ไปสังสรรค์เฮียนหมู่
มาแต่เงินหมู่
แม่น
เงินมามีจักบาทนะไปกินน้ำเขา
เออผมนี่แหละ
โอ้ยเถ่าหาเอ้ยตูดกินจนสองขาด มัดคำสิเว้า
ไม่ใช่
อะไรพ่อ
แม่ไปไหนลูก
แม่ออกไปข้างนอกพ่อ
แม่ไปข้างนอก
ใช่
แม่บอกอะไรไว้ไหม
บอกอยู่พ่อ
บอกอะไรลูก
พ่ออย่าลืมซักผ้านะ
เฮ้ย อาบังเอ้ยเมื่อค่ำสีเบาครับ เอ้ยตื่นเช้ามาอากาศสดใสจังเลย
วิทย์
เนี่ย
เสื้อผ้าพระท่านได้ตากแล้วเด้อนี่
เฮ้ย เฉาเลยกู
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยัง
จะมานี่เขาดูแป๊บนึงนี่
วายไปยังไงได้นี่
ว้ายมาก่อนเป็นหยังเลยนี่
ไอ้นั่งอยู่กับมัวอยู่นี่แม่ห่วย
นั่งอยู่กับหมู่
แม่น
เอามาแป๊บนึงเลยตัว
โอ้ยคุยกับหมูอยู่ให้เกียรติมวยได้ไปยังได้นี่ โอ้ย
ใส่หมู่เจ้า
นี่ดิ
นี่นะหมู่เจ้า
แม่น
โอ้ยบักแหงมึงเอ้ย มัดคำสิเว้าครับ อิ่มระบายเวท
ยิ้มแล้ว
สันไล่อยู่ข้างองค์
แล้วอยู่ข้างองค์
แมน
แค่ยัง
ล่าง
เฮ้ย เนี่ย
จ้าพ่อ
ก่อนจะไปโรงเรียนไปส่งพ่อก่อนเด้อพ่อไม่มีมอเตอร์ไซค์ได้นี่
หนูไม่ว่างพ่อ
อ้าวทำไมไม่ว่างอ่ะ
หนูไม่ใช่แท็กซี่
เฮ้ย เฮ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เมียหายเมียดา แสดงว่าเมียเพิ่นฮักเมียเพิ่นหลง นะครับอันนี้คำโบราณเพิ่นว่า นะครับ เอาหญิง
อีหยังเดี๋ยวนี้
แต่ตัวเด้ตัวฮักอ้ายอยู่บ่ตัวแพงอ้ายบ่
หืม
เอาแต่ตัวฮักอ้ายอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยบักผักยำยางเลย จะแม่นมึงเปล่าดูเนาะ
พ่อพ่อ
อะไรลูก
ม้าอะไรบินได้
มาบ้านพองที่บินได้
ถูกต้อง
เฮ้ย
พ่อ
อะไรไปชา
หนูมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาบอก เอาข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อนนะ
ข่าวดีหนูหนูแอบเอาเงินแม่มาหกสิบบาท
อะไร
ให้พ่อไปซื้อขวดน้อย
ห่วยเอาไอ้ใส่ล่ะหกสิบอ่ะ
ใช่พ่อ
ใส่อีดีดีดีเอาแล้วข่าวร้ายล่ะ
แม่จับได้ว่าหนูเอาเงินแม่มาให้พ่อ
มึงระวังตัวดีๆนะสองพ่อลูกมึงอ่ะ
เอ้ย
อิ่มระบายวิทย์
อิ่มแล้ว
สันไล่ขางองค์เด้อ
เป็นไรข้างห้อง
แมน
เฮ้ย โอ้ นี่คือห่อนเถอะวะตัวห่อนนี่บ่หญิง
บ่ได้ล่ะ
ไอ้คือห่อนเถอะวะ
เฮ้ยบ่ฮอดจังไดมึงใส่เสื้อแขนยาวนะแม่
เย้ แม่นี่หลี
มัดคำสิเว้า